และแน่นอนสำหรับแคมเปญพิเศษที่อาไอเตรียมไว้ให้ค่ะ รับไปเลยค่ะ ส่วนลดทันที หนึ่งแสนบาทค่ะ ลดทุกคัน ลดทั้งโชว์รูมนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะอาอายมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับแคมเปญดีๆ ต้อนรับงานมอเตอร์โชว์นะคะ ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ บอกเลยว่าแคมเปญนี้เด็ดพิเศษ พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่วางแผนอยากจะขับรถ BMW มีงบอยู่ในกระเป๋าแล้วกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขับรุ่นไหนได้บ้าง วันนี้อาอายจะพามา เดินดูรถบนโชว์รูมนะคะ ว่ามีคันไหนที่พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของบ้างค่ะ และแน่นอนสำหรับแคมเปญพิเศษที่อาอายเตรียมไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจจองรถนะคะ BMW Premium Used Car ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง เมษายนนะคะ และออกรถภายในเดือนเมษายน รับไปเลยค่ะ ส่วนลดทันที หนึ่งแสนบาทค่ะ ลดทุกคัน ลดทั้งโชว์รูมนะคะ คันไหนดีคะ คันนู้น คันนี้ คันนี้ หรือคันนู้นคะ ลดไปเลยนะคะ คันละ หนึ่งแสน เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ขอมอบให้เลยค่ะ นี่ voucher ค่ะ บาบาบีช หัวหิน สองวัน หนึ่งคืน ไปพักผ่อนชิลๆกันได้เลย คิดดูสิคะ ขับรถ BMW คันใหม่ ไปเที่ยวหัวหินน่ะ กับคนรู้ใจฟินสุดๆค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้อาอายเตรียมรถอะไรให้คุณได้เป็นเจ้าของกันบ้าง บอกเลยว่ารถ BMW Premium Used Car บนโชว์รูมของเราทุกคันน่ะ รถสวยมากเหมือนรถใหม่เลยนะ ท่านที่เป็นเจ้าของอุ่นใจได้เลยนะคะ ไม่มีการขายตามสภาพแน่นอน รถทุกคันปรับสภาพมาให้อย่างดีแล้ว ดูสิคะ งานสีเก็บมาเนียบเนียบ ไม่มีรอยสะเก็ดหินรอยขูดขีดอะไรให้กวนใจเลยนะคะ นอกจากนี้เรามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการรับรถเข้า ตรวจเช็ครถอย่างละเอียด เช็คประวัติรถได้ทุกคันนะคะ อยากรู้ว่ารถคันไหนประวัติเป็นยังไง เจ้าของเดิมดูแลดีไหม service ยังไงบ้าง เช็คได้หมดเลย และ Europa Motor ก็มีศูนย์ service ของเราเอง เพราะฉะนั้นมีการตรวจเช็คชุดใหญ่ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะคะ เช็คเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ ดูแลรับประกันอย่างดี ภายในมีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะทุกคันสวยเนี้ยบตึง พร้อมนั่งพร้อมเดินทางแน่นอน มาดูที่คันแรกกันเลยดีกว่า นี่คือรถ BMW เอ็กซ์ สาม สามสิบ อี M Sport คันนี้เขาหล่อมาก ต้องเอามาจอดด้านหน้าเลย เดินขึ้นมาจะพบเป็นคันแรกเลยนะคะ คันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid ค่ะ ประหยัดน้ำมันและเครื่องแรงนะคันนี้ และมี Extra Boost มาให้นะ พละกำลังของเขาสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยล่ะค่ะ ออปชั่นภายในอำนวยความสะดวกครบครัน Driving Assistant Parking Assistant หลังคากระจกซันรูฟก็มีมาให้นะคะ เลขไมล์ประมาณ สามหมื่น กว่าเท่านั้นเอง ราคา สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท แน่นอนค่ะ ถ้าจองรถนะคะ รับไปเลยส่วนลดทันที หนึ่งแสน บาทค่ะ คันนี้เหลือเพียง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ ถ้าชอบก็รีบมาชมมาจองกันให้ไวเลยนะคะ มาดูทางด้านนี้กันดีกว่าสำหรับท่านที่สนใจรถแบบไซส์เล็กๆ ขับสนุกคล่องตัวนะคะ ต้องรุ่นนี้เลย BMW Series สอง ค่ะ ซึ่งคันนี้เป็นรุ่น สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport นะคะ ตอนนี้เนี่ยในสต็อกนะคะ Europa Motor มีให้เลือกถึง สาม สี สาม คันเลย มีทั้งสีขาวนะคะ ด้านในเบาะแดง มีสีฟ้าด้วย ด้านในเบาะดำ และสีเทาด้านในเบาะแดงค่ะ รุ่น M Sport เนี่ยก็จะมีหลังคากระจกซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความโปร่งโล่งแล้วก็นั่งสบายไม่อึดอัดนะคะ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะ ประมาณหมื่นนิดๆเองนะคะ คันนี้ไมล์ประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้น ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท จองในช่วงงานมอเตอร์โชว์ค่ะ รับไปเลยทันทีส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ และนอกจากนี้ยูโรป้าก็มีรถ BMW รุ่น สองหนึ่งแปด ไอ Gran Coupe M Sport มาให้เลือกกันด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้เป็นรถประกอบนอกทั้งคันเลยนะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สีดำด้านในเบาะแดงนะคะ เท่มากเลย ราคาเบาๆค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันต่อนะคะ สำหรับรุ่น BMW Series สาม ค่ะ รถ BMW รุ่น สามสองศูนย์ ดี M Sport นะคะ โฉม จี ยี่สิบ ตอนนี้มีให้เลือกหลายคันเลยในสต็อกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ หรือสีขาว ราคาก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านปลายๆถึง สอง ล้านต้นๆนะคะ เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยก็จะปีไม่เท่ากัน แล้วก็เลขไมล์ต่างกันนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่น สามสองศูนย์ ดี Sport นะคะ เป็นรุ่นประกอบนอกนะคะ มาให้เลือกด้วย และสำหรับท่านที่สนใจรถซีรีส์สาม Plug-in Hybrid นะคะ ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน มีรถปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถสีน้ำเงิน ตอนนี้ปรับสภาพอยู่ เดี๋ยวจะนำขึ้นมาโชว์แน่นอนค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากขับรถ BMW แล้วมีงบเพียง หนึ่ง ล้านต้นๆ บอกแล้ว Europa Motor มีให้คุณได้เป็นเจ้าของแน่นอนค่ะ นี่คือรถ BMW รุ่น สามสามศูนย์ อี Luxury นะคะ เป็นโฉม เอฟ สามสิบ ค่ะ ซึ่งโฉมนี้เนี่ยในสต็อกของเรามีน้อยมากๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้รับเข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นโฉม จี ยี่สิบ แล้วนะคะ ท่านใดที่ชอบโฉมเก่า เอฟ สามสิบ เนี่ยต้องรีบตัดสินใจเลยค่ะ คันนี้ราคาเบามากเลยนะ เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าจองภายในงานนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปอีกทันที หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง พิเศษมากคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งคันนี้จะได้แถมโปรแกรม บี พี เอส ไปอีกนะคะ ดูแลกันไปคุ้มครองไป สอง ปี หรือที่ระยะทาง สองแสน กิโลเมตรเลย คุ้มมากๆเลยค่ะ ในส่วนของโฉม เอฟ สามสิบ ตอนนี้ในสต็อกนะ ก็จะมีคันนี้ใช่ไหมคะ สามสามศูนย์ อี Luxury แล้วก็มีอีกคันนึงเป็นรุ่น สามสามศูนย์ อี Sport ค่ะ และสำหรับรถดีเซลนะคะ ก็มีให้เลือกเป็นรุ่น สามสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ค่ะ ชอบรุ่นไหน สนใจรุ่นไหน สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะขับรถ BMW ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ในงบประมาณนี้เนี่ย ก็ต้องเป็น BMW Series ห้า คันนี้เลย นี่คือรุ่น ห้าสามศูนย์ อี Luxury ค่ะ ราคาเบานะคะ เพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ส่วนลด หนึ่งแสน บาทไปอีกคุ้มมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้คันนี้ก็เป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น ค่ะ ในส่วนของการอำนวยความสะดวกนะคะ คันนี้ก็มาครบคันเลย มีจอบริเวณที่นั่งด้านหลังมาให้ด้วยนะ สามารถที่จะไปกับครอบครัวนะคะ นั่งกันไปเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้เลยคันนี้ค่ะ ขยับมาด้านนี้ ซีรีส์ ห้า Plug-in Hybrid เช่นเดียวกันนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองล้านห้าหมื่น บาทนะคะ นี่คือรุ่น ห้าสามศูนย์ อี เอ็ม Sport ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาด้านในเบาะสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีการตกแต่งด้วยชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ เพิ่มความหล่อมาอีกนะคะ แต่สำหรับท่านที่มีงบประมาณ สอง ล้านกลางๆค่ะ ไม่ได้ขับซีรีส์ ห้า นะ แต่งบนี้จะได้คันนี้เลย BMW Series เจ็ด ค่ะ นี่คือรุ่น เจ็ดสี่ศูนย์ แอล อี Pure Excellence นะคะ รถสีขาวด้านในเบาะสีน้ำตาลค่ะ เป็นรถซีรีส์ เจ็ด ที่ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะคะ คันนี้นะคะก็มีจอมาให้ด้านหลัง ด้านบนมีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เลยนะคะ และไมล์น้อยด้วยเลขไมล์ประมาณ สี่หมื่น เท่านั้นเองในราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ Europa Motor ก็มีซีรีส์เจ็ดให้เลือกถึง สอง คันเลยนะคะ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นรุ่น เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เอ็ม Sport นะคะ เป็นโฉมใหม่ แอล ซี ไอ กระจังหน้าก็จะแบบใหญ่ๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็เก็บงานอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาโชว์บนโชว์รูมให้ได้ชมกันแน่นอนนะคะขยับมาอีกนิดนึงสำหรับท่านที่สนใจรถคันใหญ่ๆตระกูล X Series ต้องคันนี้เลย BMW เอ็กซ์ ห้า คันนี้เป็นรถประกอบนอกนะคะ รุ่น เอ็กซ์ ห้า สามสิบ ดี เอ็ม Sport ค่ะ ออปชั่นภายใน ล้ำทันสมัย ตอบโจทย์การใช้งาน มีหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่มาให้ด้วยนะคะ เหมาะที่จะเดินทางท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวแน่นอน และไฮไลท์ของเราอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือ BMW แซด สี่ คันนี้เลย นี่คือรุ่น แซด สี่ สามสิบ ไอ M Sport นะคะ แซด สี่ อ่ะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ นานๆจะเข้ามาสักทีหนึ่ง ซึ่งคันนี้หล่อมากเลยอ่ะ ราคาดีด้วยนะ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท พร้อมจองในงานรับส่วนลด หนึ่งแสนบาท คุ้มค่ามากๆ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถสไตล์สปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันเลย เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องแรงมาก ด้านในเบาะแดงนะคะ ใครที่ plan อยากจะขับรถไปเที่ยวกับคนรู้ใจในช่วงสงกรานต์นะคะ ไปเที่ยวทะเล นั่งกันไปเปิดประทุนรับลมนะ โอ้โห happy สุดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่รถตระกูล X Series ทางด้านนี้กันนะคะ นี่คือรุ่น เอ็กซ์ วัน ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport นะคะ เป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมชุดแต่ง M Sport เลย เครื่องแรงด้วยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยนะคะ คันนี้ราคา หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นเอง เอ็กซ์ วัน ในสต็อกตอนนี้เนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันเลย มีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแบบ X-Line หรือว่าชุดแต่ง M Sport และทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์เบนซินค่ะ มาดูทางด้านนี้กันต่อขยับใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็นรุ่น BMW เอ็กซ์ สาม ค่ะ คันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ สาม ยี่สิบ ดี เอ็ม Sport นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ สีขาวด้านในเบาะสีน้ำตาลนะ ราคาเพียง สองล้านเก้าหมื่น เท่านั้นเอง ใครมีงบประมาณ สอง ล้าน ก็ได้ขับ BMW เอ็กซ์ สาม แล้วนะ และนอกจากนี้งบไม่ถึง สอง ล้านก็ได้ขับค่ะ คันข้างๆนี้เลยสีดำ BMW เอ็กซ์ สาม X-Line ค่ะ คันนี้เป็นรถประกอบนอกนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง มีหลังคากระจกซันรูฟมาให้ด้วยนะ เครื่องแรงด้วยนะคะ ภายในออปชั่นครบครันค่ะ เหมาะที่จะเที่ยวแน่นอนต้อนรับซัมเมอร์นี้ค่ะ และอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็เป็น BMW Series ห้า เครื่องดีเซลนะคะโฉม จี สามสิบ นะ ราคาประมาณ สอง ล้านต้นๆเนี่ยงบประมาณนี้นะคะ หนึ่ง ล้าน ปลายปลาย สอง ล้านต้นๆเนี่ยมีตัวเลือกให้ได้เลือกกันหลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สามที่เป็นโฉมใหม่หน่อย ซีรีส์ห้า นะคะ หรือว่า เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ สาม ก็มีให้เลือกนะคะ คุณผู้ชมสนใจรถรุ่นอะไรอยู่คะ ติดต่อทักเข้ามาสอบถามได้เลยที่ Line Official at Europa ขีด Used Car นะคะ หรือแวะมาชมรถกันได้เลยค่ะ ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน จองรถตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สอง เมษายนค่ะ และออกรถภายในเดือนเมษายนนะคะ รับไปเลยทันทีส่วนลด หนึ่งแสนบาท และนอกจากนี้นะคะก็มีวอชเชอร์ที่พักนะคะบาบาบีชหัวหินให้ไปเลย สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ไปเที่ยวพักผ่อนกับคนรู้ใจได้เลยค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคันไหนก็รีบทักกันมาได้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายที่ Europa Motor ทุกท่านพร้อมดูแลค่ะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ